อ๋อเออจริง ดูแหวนหน่อยดิ
แหวนแม่งใส่กินเอง
มือเย็นจังไปโดนอะไรมา ขอดูแหวนหน่อย โอ้ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ มีอะไร เป็นไรอ่ะสันนิบาตกินเหรอ
ครับ
จริงอ๋อ กลัวกระโดดไปไกลอ่ะ
ไม่ได้อยู่ กระโดดได้อยู่ มันยังไงวะมันกระโดดอ๋อเขาไม่เอาแบบเมื่อวานแล้วนะกระโดดแบบ
ผมว่าลืมมันมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่าสีน้ำเงิน
กระโดดแบบปื๊ดอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ เป็นถ้าเป็นใส่นี่คงแบบ เกงปริ
เดี๋ยวตบปากเดี๋ยวตบปาก
กางเกงปริอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย เคยอ้วนตอนที่อ้วนอ่ะแล้วมีกางเกงแบบนี้ตัวนึงอ่ะผมหนักเก้าสิบกว่า
อืมแปลกไหม
ใส่ทีไอ้นี่ขาดหมดเลยอ่ะ คือแต่ถ้า
จะบอกจะบอกอะไรจะพูดอะไร
ไม่เป็นใส่ได้เหรอ
จะบอกว่าตอนนี้ผอมแล้วเว้ย
เอออะไรของแล้วหุ่นดีมาก หรือไม่ได้แตก เนื้อนี่ปลิ้นออกมาเลยตอนนั้นอ่ะเบนคงเป็นอย่างนั้นตอนนี้
ไปเอายาจะขายยาใช่ไหม
ไม่ได้ขายแต่ราคามันดี แต่เป็นพูดเราเอาไปขายต่อก็ได้ เราบอกราคาส่งให้แต่ถ้ากินหมดจะขายราคา
โอ้โห ไปเลย นี่จะไปไหนเนี่ย
อีกนานไหมอ่ะ อีกนานไหมเสร็จ
กดดันนี่หว่าอย่างเงี้ย
งง
อืม